การจะสร้างชีวิตใหม่ คุณต้องสร้างบุคลิกภาพใหม่ อารมณ์ในอดีตที่ว่าใครๆก็ไม่รัก ครูคอยจับผิด เจ้านายเพ่งโทษ องค์กรไม่ยุติธรรม เป็นอารมณ์ของคนที่ตกเป็นเหยื่อสถานการณ์ อนาคตที่ฉันอยากมี จึงไม่มีพื้นที่รับอารมณ์คนตกเป็นเหยื่อ เรื่องราวรอบตัวแบบนี้ ถ้าคิดแล้วว่าอยากมีอนาคตสวยงามที่ปรารถนา และอารมณ์ห่วยๆแบบนี้จะไปด้วยกันไม่ได้ที่ผ่านมา เราก็คิดแต่แบบนี้ แล้วชีวิตก็ไม่เปลี่ยนใช่ไหม อยากลองของใหม่ๆ ก็ทิ้งอารมณ์และเรื่องราวแย่ๆเหล่านี้ไปเสีย ออกจากคอมฟอร์ทโซนที่มีดราม่าเป็นเพื่อน เอาเวลามาอยู่กับปัจจุบัน บุคคลผู้สร้างคลิป YouTube นี้คือ ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซ่า เขาเป็นนักประสาทวิทยา เขาติดเครื่องวัดคลื่นสมอง เขาจึงรู้ว่าเวลาคนคิดเรื่องอะไร ระบบประสาทในสมอง ส่วนไหนทำงาน เขาบอกว่าเวลาที่เราเครียด เรากลัว เราจะรู้สึกแปลกแยกจากผู้อื่น พลังงานหลบใน จึงเกิดเป็นมวลสารมากกว่า ยิ่งตอกย้ำมายาการนี้ว่า โลกนี้โหดร้ายไม่ปลอดภัย สมองก็จะสั่งการให้ระวังภัยตลอดเวลา ความเชื่อมโยงกับผู้อื่นและสรรพสิ่งจึงไม่มี ยิ่งคิดทบทวน เส้นประสาททำงานมากขึ้น กลายเป็นแพทเทิร์นทางกายภาพ ยากที่จะออกจากความคิดนี้ได้ การสร้างชีวิตใหม่ คุณต้องสร้างบุคลิกภาพใหม่ หลับตา นึกถึงสิ่งที่คุณต้องการ เสมือนมีสิ่งนั้นในมือแล้ว ด้วยความขอบคุณ ในคลื่นความถี่นี้ หัวใจจะสั่งคลื่นที่ ในคลื่นความถี่นี้ หัวใจจะสร้างคลื่นที่ทรงพลัง ส่งความถี่ และความฝันความหวังคุณออกไป ในสนามพลังงานจักรวาล สมองก็จะเริ่มชินกับการที่เส้นประสาท จะเห็นภาพ ความสำเร็จ ดอกเตอร์โจบอกว่าให้เห็นโลกภายในแจ่มชัดกว่าโลกภายนอกใหม่ๆอาจจะไม่คุ้นชิน แต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองได้ เมื่อสมองคุ้นเคยกับภาพความสำเร็จ เมื่อต้องทำอะไรเพื่อไปสู่ความสำเร็จนั้น แม้นกล้ากล้ากลัวกลัว เพราะไม่เคยทำ ก็ยังจะมีใจเดินหน้า เพราะคุ้นเคยกับภาพนั้นมาแล้ว ชีวิตใหม่คือต้องออกจากคอมฟอร์ตโซน ดอกเตอร์โจบอก ผมอ่านแผ่นแปะสมองของคนมามากมาย ถ้าพลังงานจากจิตเราบอกสภาวะต่อร่างกายว่า โลกนี้ช่างสวยงาม จะหยุดการทำงานของยีนสภาวะคับขัน ร่างกายก็จะหยุดสร้างโรคจากความเครียดให้ตัวเอง ทำให้แก่ช้า สดชื่น ชีวิต ได้อย่างที่ใจต้องการ ก็เลยสงสัยว่าทำไมไม่รู้จักกันมาก่อนหน้านี้ วันนี้คงเป็นวันใหม่ในชีวิตเรา